ของน้องนะจ๊ะเป็นสิวมานานเนาะแล้วตอนนี้คือสิวค่อนข้างที่จะหายแล้วเนี่ยเหลือเหลือที่เป็นอักเสบนิดหน่อยแต่ที่กังวลตอนนี้ก็คือจะเป็นรอยสิวหลุมสิวแล้วก็ผิวที่มันไม่เรียบเนาะเนื่องจากที่เราปล่อยสิวไว้นานมันก็เลยจะทําให้ผิวของเราอะกรุกขราไม่เรียบเียน ผิวแบบนี้นะคะเราจะใช้วิธีการกรอผิวช่วยเพื่อขัดเซลล์ที่ตายแล้วนี่ให้หลุดออกแล้วตัวสําคัญก็คือนางเอกของเราก็คือตัวเลียมาแคร์ตัวนี้ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้ฟืน้นฟูขึ้นมาถ้าเรากรอเฉยๆแต่ไม่มีตัวกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่มันก็จะฟืน้นฟูได้น้อยแล้วก็อยู่ที่ร่างกายของคนเราด้วยว่าจะฟืน้นฟูผิวมากแค่ไหนถ้าอายุน้อยก็ยังจะฟื้นฟูได้เร็วนาะมีการสร้างโปรตีนคอลลาเจนทาให้ผิวเนี่ยฟื้นฟูเร็วขึ้นแต่ถ้าอายุเยอะแล้วไม่ค่อยฟื้นนฟูคลเจแ้วะะ เราก็ต้องมีการกินช่วยด้วยไม่ว่าจะเป็นการกินโปรตีนสำเร็จรูปหรือการกินไข่ไก็จะช่วยได้เพิ่มๆให้ร่างกายของเราเสร้างโปรโตีนโปรตีนขึ้นมานะคะั้งนี้ั้งนั้นแต่ละคนเนี่ยผิวจะฟื้นฟูไม่เท่ากันเพราะร่างกายของเราสร้างโปรโตีนโปรตีนไม่เท่ากันเราก็จะค่อยๆกรอไปเรื่อยๆกรอไปเรื่อยๆแล้วก,ก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ทั้งภายนอกและภายในทําให้ผิวมันฟูขึ้นมาแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อย23ครั้งไม่เท่ากันบางคนอาจจะ5-6าครั้งเลยกรณีที่ลึกมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อ ทำเสร็จทันทีก็จะแดงเรื่อแบบนี้นะคะเราจะค่อยๆกรอออกไม่ได้กรอแบบเลือดสาดเลยเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟื้นฟูผิวนานแล้วก็หลังจากกรอเสร็จเราก็จะมีเซรั่มเลือดมังกรแบบนี้นะคะคือลงทันทีตัวนี้ก็คือจะช่วยสมานแผลแล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่อีกระดับหนึ่งด้วยน,นะคะจะพาให้ ้เราก็จะมีมาร์กนะคะสำหรับเรือมาพอย์โดยเฉพาะเลยนะคะ,ะหลังทำเสร็จรู้สึกยังไงบ้างคะ ไม่แสบอะไรเลยเนาะไม่แสบอะไรเลยเนาะหลังกลับบ้านไปนะคะเราก็จะให้ตัวนี้ไปนะคะเราจะมีน้ําเกลือเนาะแล้วก็เบาดีนเอาไปให้ใช้ที่บ้านนะคะแบบนี้เนาะน้ําเกลือนี่เราก็เอามาหนึ่งขวดนี้นะคะ1ขวดต่อหนึ่งวันนะคะ1ข,<ว>1ขวดแล้วก็ปิดหูเอามาแล้วก็ใส่สับลีที่สะอาดเนาะ,ะใส่สับลีแล้วก็สองวันแรกนะคะให้ใช้น้ําเกลือเช็ดหน้าเนาะใช้น้ําเกลือเช็ดหน้าเบาๆเพราะว่าสองวันแรกอาจจะรู้สึกแสบได้นิดๆอยู่นะคะน้ําเกลือเช็ดหน้า เวตาดินที่ให้ไปแบบนี้นะคะก็คือใช้หนึ่งก้านต่อหนึ่งวันกรณีที่มีเ,เป็นรู้สึกว่าเป็นแผลตรงไหนาหรือว่ามันแสบตรงไหนนะคะเราดึงมาแบบนี้ให้สะอาดแบบนี้นะคะมันจะมีเส้นขีดตรงนี้ให้ชักินใจนะคะปัดนะคะแล้วน้ำยาจะไหลลงข้างล่างแบบนี้นะคะน้ำยาจะไหลลงข้างล่างแบบนี้แล้วก็เหยนมาแบบนี้นะคะแล้วก็แป้งบริเวณที่เรารู้สึกว่าเออแสบหรือว่าเป็น,ปนแผลนะคะแบบนี้ได้ ก็คือเบตาดีนเนี่ยเอาให้ทาตอนกลางคืนที่เราไม่ได้ออกบ้านไปไหนแล้วนะคะก็คือเช็ดด้วยน้ำเกลือ2วันแรกแล้วก็ลงเบตาดีนแบบนี้ตอนก่อนนอนเนาะแต่ถ้ากลางวันที่เราต้องออกไปทําง,งานจริงๆ2วันแรกเนะี่ยเราอยากจะให้พักหน้าอยู่ที่บ้านเนาะไม่ออกไปไหนเพราะว่าไม่อยากให้ไปเจอแสงแดดข้างนอกนะคะแต่หลังจากสองวันแล้วนะคะใช้น้ําเกลือเช็ดหน้าแล้วก็ใช้ แอคเนเซรั่มตัวนี้ในการทา,ทาบำรุงนะคะเพื่อฟื้นฟูแล้วก็กระชับรูมผลต่อด้วยแอคเนครีมตัวนี้จะเพิ่มเกราะป้องกันผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงเคลือน2ตัวที่จะเป็นตัวช่วยตัวเด็ดมากๆเลยที่ช่วยฟื้นฟูผิวขึ้นมาเนาะ พอหลังจากสองช่วงอาทิที่แรกเนี่ยค่ะอาจจะรู้สึกว่ามีการผัดเซลล์ผิวมันจะลอกเป็นฝุยๆนะคะบริเวณไหนที่เป็นรอยแผลเป็นเนี่ยอาจจะตกตะเกียบได้ไม่ต้องตกใจเนาะมันจะผัดเซลล์ผิวไปเรื่อยๆนะคะกันแดดจาเป็นมากๆเลยแต่ในกรณีที่ทาครีมกันแดดเนี่ยมันค่อนข้างจะยากในช่วงแรกเพราะว่าเซลล์ผิวมันผัดตัวออกมามันจะลอกเป็นฝุยๆให้ใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่กันแดดนะคะกันแดดยังไงก็ต้องพ่นถ้าไม่งั้นรอยแดงเนี่ยเวลาไปเจอแสงแดดแสง UV มันจะเข้มขึ้นได้มันจะดำขึ้นได้ไอ้ที่เรากรอไปเนี่ยมันจะไม่ได แล้วก็ใช้สเปรย์น้ำแร่กันแดดแบบนี้นะคะนาะลงแบบนี้จะง่ายกว่าการทาครีมเนาะแล้วก็พ่นคุก1ชั่วโมงเลยเนะาะ2วันแรกหลบแดดให้มากที่สุดนะคะอยู่ในบ้านก็มีรังสีดียังไงต้องพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดด้วยนะคะแบบนี้นะคะแล้วมาตามต่อกันผลลัพธ์จะประมาณาใช้เวลาประมาณ1เดือนนะคะผิวถึงจะลอกออกไปแล้วก็ฟื้นฟูผิวใหม่ขึ้นมาเราจะเห็นผลลัพธ์เุกหนึ่น1เดือนว่าผิวมันจะเนียนขึ้นเนียนขึ้นเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาตามต่อน,น้องเนยเดือนต่อไปนะคะ